Salmon Podcast มันสดอร่อย
Wonderfool
อัศจรรย์ความโง่ เพราะคำถามโง่ๆมีคำตอบน่าอัศจรรย์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wonderfool อัศจรรย์ความโง่
เพราะคำถามโง่ๆมีคำตอบน่าอัศจรรย์ค่ะ
วิวันค่ะ
สแตมค่ะ
พลอยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันใน อี พี หมวดความรักเนาะ
ใช
เฮ้ย
เออ ตอนนี้ อีพี
่
สิบสี่จุดหนึ่ง ของพลอยนะคะ ตอนนี้เราสามคนก็เป็นสาวโสดอะเนาะ
อ่
ใช
ที่จะมาพูด่เรื่อง
า
อี พี ความรักกัน
ใช
อ่ะ พอเรานึกถึงความรักเนี่ย
่
เราก็จะนึกถึงแบบความสัมพันธ์ การเป็นคนคุย
ใช
เป็นแฟน
่
ไปจนถึงการแต่งงานใช่ไหม
อืม
แต่ว่าพอพูดถึงเรื่องแต่งงานเนี่ย มันก็ต้องมีแบบแหวนเนาะ เออ แบบคลาสสิกมากๆ แล้วพอเวลาเราแต่งงานอะ เราก็จะใส่แหวนไว้ที่นิ้วนาง ประเด็นเลยก็คือ ทำไมการใส่แหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายเนี่ย มันถึงเป็นสัญลักษณ์ของการแต่งงาน สัญลักษณ์ของแบบความรักไปได้ คือจำได้ว่าแบบตอนเด็กๆชอบใส่แหวน
อืม
แบบชอบใส่สารพัดของกุ๊กกิ๊ก
เออ เออเข้าใจ
แต่ว่าแบบว่านิ้วนึงเลยที่จะแบบเว้นไว้อะ แล้วก็ไม่กล้าใส่ก็คือนิ้วนางข้างซ้าย พอได้ยินมาตลอดว่า เอ้ย ถ้าเราใส่นิ้วนางข้างซ้ายก็คือแบบเราแต่งงานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออใช่ นี่ก็คือแบบตอนเด็กๆก็ชอบใส่แบบ accessory เหมือนกัน แล้วก็แต่ว่าก็เหมือนมีเพิ่งได้แหวนอะไรเงี้ยมาอะไรเงี้ย เออ เมื่อไม่นานมานี้ แล้วคุณยายก็บอกว่าคุณยายให้แหวนมา แล้วคุณยายก็บอกว่าเนี่ยใส่นิ้วนางข้างซ้ายไปเลย เออ ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าหมายความอะไร แต่ว่าก็ ก็ใส่ไป โดยที่แบบก็ลืมไปเลยว่าความหมายมันคือแบบแต่งงานแล้ว <chuckles> ใช่
เฮ้ยคือคือคือเคยแต่แบบตอนเด็กๆอ่ะ แบบใส่แหวนแล้วใส่นิ้วนางข้างซ้ายอ่ะ
อืม
แล้วพ่อแม่ก็จะแบบ
อืม
เฮ้ย ใส่นิ้วนางข้างซ้ายมันจะแต่งงานแล้วนะอะไรอย่างงี้มากกว่า
อื
อืม
ม
ไม่ไม่เคยเห็นบอกว่าให้ใส่นิ้วนางข้างซ้ายมาก่อน
เออก็เลยแบบไม่รู้
จริง
นี่ก็แบบล่าสุดก็เลยไปเปิดดูเว็บมาเลยอะไรเงี้ย
อืม
ว่าแบบ เออ นิ้วไหนหมายถึงดวงเรื่องอะไร
อ๋อ
อ๋อ เออ ใช่ใช่ใช่ เรื่องนิ้วมันก็จะมีแบบความดวงความอะไรด้วย
อ่าใช่ แต่อยากมาฟังคำตอบของคุณพลอยค่ะ
อ่า โอเค
เอ้ย
เออ แล้ว แล้วมันก็เลยนำไปสู่ข้อสงสัยที่ว่าทำไมมันจะต้องเป็นนิ้วนาง แล้วก็ทำไมจะต้องเป็นข้างซ้ายด้วยไม่ใช่ข้างขวา ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย ภาษาอังกฤษนิ้วนางก็ถูกเรียกว่า ring finger ด้วย
อืม
ซึ่งแบบมันก็คือแปลตรงตัวเลยว่าเป็นแหวนอะ มันจะเป็นอะไรเราก็จะไปหาคำตอบกันนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องนิ้วนางเนี่ย เราก็เกิดคำถามเล็กๆขึ้นมาว่าทำไมแหวนถึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักหรือว่าการแต่งงานไปได้ จากเว็บ Henry Meladet คือมีหลักฐานทางโบราณคดีระบุไปว่าแหวนแต่งงานมีมาตั้งแต่ หกพัน กว่าปีก่อน ตั้งแต่ยุคอียิปต์โบราณ คือเขาพบศพชาวอียิปต์โบราณอะที่ถูกฝังไปพร้อมกับบางอย่างที่พันรอบนิ้วมือด้านซ้าย โดยสมัยนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแหวนเพชรหรือว่าแหวนทองแบบที่เราเห็นกันตอนนี้เนาะ แต่ว่าแหวนอะจะทำมาจากวัสดุทางธรรมชาติ พวกพืชหรือว่าหนังอะไรเงี้ย แล้วถึงพัฒนามาเป็นโลหะ แล้วก็เป็นเงินเป็นทองเป็นเพชร อะไรแบบนี้ตามที่เราเห็นกันในปัจจุบัน ซึ่งจากเว็บ Laura Preschong เขาบอกว่าชาวอียิปต์โบราณเนี่ยเชื่อว่าวงกลมคือสัญลักษณ์ของความเป็นนิรันดร์เพราะว่ามันไม่มีจุดเริ่มต้นหรือว่าจุดจบแหวนก็เลยกลายเป็นสิ่งที่แทนความรักที่เป็นนิรันดร์และก็การแต่งงาน ซึ่งมันเป็นความผูกพันที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนี่โรแมนติก
อืมเป็น
เออ
Infinity Love
เออ
อ่า
infinity กลับมาสู่คำถามของเราดีกว่าแล้วนิ้วนางเนี่ยมันนำมาสู่ของเรื่องความรักได้ไง ย้อนกลับไปในสมัยที่โบราณมากๆคือเขาเชื่อกันว่า นิ้วนางข้างซ้ายอ่ะมีเส้นเลือดที่ต่อตรงถึงหัวใจเลยอารมณ์ประมาณว่าการใส่แหวนที่เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่นิ้วนี้อ่ะมันคือแบบการสื่อถึงหัวใจโดยตรงอะไรแบบนี้เขาก็เลยตั้งชื่อเส้นเลือดนี้ว่า Vena Amori เป็นภาษาละตินแปลว่าแบบ vein of love หรือว่าแบบ
โอ้
เส้นเลือดแห่งรักอะไรอย่างเงี้ย แล้วต่อมาเขาค้นพบว่าจริงๆแล้วเส้นเลือดที่นิ้วนางอ่ะมันไม่ได้มีผลอะไรต่อหัวใจโดยตรงขนาดนั้นแต่มันก็เป็นสิ่งที่คนเขาแบบ เชื่อกันแล้วก็ทำกันมานานแล้วแล้วก็เลยทำกันต่อๆไปอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากเว็บ Tamas Jewelry นะคะแล้วก็ต่อมาเนี่ยในศตวรรษที่สิบหกพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่หกของอังกฤษก็ได้ประกาศให้นิ้วนางข้างซ้ายเป็นทางเลือกอย่างเป็นทางการสำหรับการสวมแหวนแต่งงานด้วย นอกจากนี้เนี่ยในเว็บ Cell Jewelry เขาก็บอกไว้ว่ามีบางประเทศด้วยนะที่สวมแหวนแต่งงานที่นิ้วนางข้างขวาอย่างเช่นอินเดียรัสเซียเยอรมนีนอร์เวย์แล้วก็ประเทศแถบอเมริกาใต้ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเป็นชาวคริสต์อะก็จะยิ่งสวมที่ข้างขวาเลยเพราะว่าเขาเชื่อว่ามือซ้ายเนี่ยมันไม่เป็นมงคล แต่ว่ามือขวาเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อใจความซื่อสัตย์อะไรแบบนี้ รวมไปถึงคนที่ถนัดซ้ายบางคนก็สวมแหวนที่ข้างขวาเหมือนกันเพื่อแบบเลี่ยงการสัมผัสสิ่งต่างๆคือง่ายๆก็คือแบบว่าไม่อยากให้ แหวนมันสกปรกง่ายหรือว่าเสียหายอะไรอย่างนี้ด้วยรวมไปถึงคู่รัก
อ่า
แอล จี บี ที คิว พลัส บางคู่ก็สวมแหวนที่มือขวาเหมือนกันเพราะว่าเขาเชื่อว่าการสวมแหวนที่มือขวาเนี่ยมันคือ ความซื่อสัตย์แล้วก็การแบบมีคู่สมรสแค่คนเดียว ซึ่งในประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษส่วนใหญ่เนี่ยก็จะสวมแหวนหมั้นไว้ที่นิ้วนางข้างซ้ายแต่ในไทยเราอะอาจจะไม่ค่อยเห็นพวกแหวนหมั้นอะไรอย่างนี้เท่าไหร่เพราะว่าเราจัดงานแต่งงานวันเดียวกับวันหมั้นเลยเนาะ ซึ่งจริงๆอะ การสวมแหวนมันไม่ได้แบบเป็นเรื่องที่หืมจะต้องสวมที่นิ้วนางข้างซ้ายเท่านั้นห้ามเป็นนิ้วอื่นอะไรเงี้ยมันเป็นแค่ความเชื่อเพราะฉะนั้นคือแบบมันก็แล้วแต่วัฒนธรรมแล้วแต่แบบแล้วแต่ความสะดวกของเราด้วยอะไรเงี้ยว่าเราอยากจะสวมที่นิ้วไหน ก็ขอแถมเรื่องเล็กๆเกี่ยวกับนิ้วนางหน่อยคือนิ้วนางเนี่ยมันเป็นนิ้วที่นอกจากที่จะใช้สวมแหวนแล้วการเจาะเลือดส่วนใหญ่อะเขาก็จะเจาะที่นิ้วนางด้วยเคยเจาะเลือดที่นิ้วนางกันปะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เคยตอนที่เป็นไข้เลือดออกอ่ะเออเขาจะมาเจาะเจาะเลือดที่นิ้วนางจริงแต่จริงๆก็เจาะเจาะทุกอันเจาะทุกนิ้วนั่นแหละแต่ว่าที่จำได้เลยก็คือแบบนิ้วนางมันเจ็บอ่ะ
เอ้า
<laughs> ไม่รู้ทำไมเออ
อ๋อ
เออคือบอกว่านี่เคยเข้าโรงพยาบาลแล้วก็เจาะแต่แบบ พวกต้นแบบข้อมืออะไรอย่าง
อ๋
อ่า
งี้เลยอะไรเงี้ย
อ
เราหรือไม่ก็เหมือนแบบ
ข้อพับแขน
เออใช่
เออ แบบ
เออ
ข้อพับ
เวลาให้น้ำเกลืออะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
อืมอืมไม่เคยเจอนิ้วมาก่อน
แต่ปกติกูแบบไปตรวจเลือดก็เจาะที่ข้อพับแขนเหมือนกัน
อืม
อืม
พอเจออันนี้ก็เลยแบบงงเพราะว่าตอนนั้นอะที่เจอข้อมูลเนี้ยแบบบังเอิญ
จริง
search ไปว่าทำไมนิ้วนางจุดๆแล้วมันก็ขึ้นมาว่าเป็นตัวเลือกของการเจาะเลือดอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออแล้วก็ไป
อืม
เข้าใจ
เจอมาก็คือเขาบอกว่าการเจาะเลือดที่นิ้วนางเนี่ยมันเรียกว่า capillary collection เออ capillary มันคือแบบเส้นเลือดฝอยอะเออ
อืม
คือมันไม่ใช่ว่าเราจำเป็นจะต้องเจาะที่นิ้วนางเท่านั้นอะแต่แค่ทางการแพทย์เขาสรุปออกมาว่าการเจาะที่นิ้วนางเนี่ยจะดีที่สุดสาเหตุเลยก็คือนิ้วชี้กับนิ้วโป้งอ่ะเป็นนิ้วที่มีเนื้อเยื่อต่อลงไปถึงฝ่ามือแล้วก็ข้อมือก็คือถ้ามันติดเชื้อขึ้นมาหรือแบบมีเชื้อโรคอะไรเข้าไปมันก็จะลุกลามได้แล้วเราก็จะไม่เจาะที่นิ้วก้อยด้วยเพราะว่ามันอยู่ที่ริมสุดแล้วก็มีโอกาสที่จะไปสัมผัสนู่นนี่แล้วก็ติดเชื้อได้เช่นกันทีเนี้ยพอเหลือนิ้วกลางกับนิ้วชี้อ่ะเขาคิดว่าแบบนิ้วนางนี่แหละแบบมีโอกาสถูกกระทบน้อยที่สุดเพราะว่าแบบนิ้วชี้มันก็ยาวอะไรอย่างงี้เนาะอันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลจากเว็บกูรูสนุกด้วยนะคะคือพอเห็นข้อนี้อ่ะเราก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าหรือเพราะว่านิ้วนางอ่ะเป็นนิ้วที่ไม่ได้ใช้บ่อยๆหรือเปล่าแบบแรกเริ่มเลยที่สุดอ่ะแบบก่อนที่จะเชื่อเรื่องเส้นเลือดเวนาอมรีอะไรเงี้ย
อืม
เขาอาจจะเลือกใส่แหวนที่นิ้วนางเพราะว่ามันจะได้ไม่สกปรกไม่เสียหายก็ได้แล้วก็ไปเจออีกประเด็นหนึ่งน่าสนใจแบบแถมๆ
อืม
คือมันไปเจอข้อถกเถียงมาว่านิ้วโป้งเนี่ยนับเป็นนิ้วหรือเปล่าแบบว่าจริงๆในหลายประเทศอ่ะเขาเราก็นับเป็นนิ้วอย่างประเทศไทยเราเองเราก็นับเป็นนิ้วใช่ปะแต่ว่าในภาษาอังกฤษอ่ะทางกายวิภาคเขาบอกว่านิ้วโป้งอ่ะมันมีกระดูกแค่สองช่วงคือแบบมีข้อต่อข้อเดียวอ่ะเออแต่ว่านิ้วอื่นมันจะมีสามช่วงแล้วก็สองข้อต่ออันนี้นิ้วโป้งก็เลยแบบไม่นับว่าเป็นนิ้วอะไรแบบนี้
ใช่ เลยเหรอ
เออ
เฮ้ยแต่เคยคนเห็นคนใส่แหวนที่นิ้วโป้งป่ะ
เคย
เคยเคย
เออซึ่งเราก็งงมากว่าเฮ้ยมันใส่แหวนที่นิ้วโป้งแล้วมันจะขยับนิ้วโป้งยังไงอะไรเงี้ย
นั่นน่ะสิแต่มันก็เท่เนาะเอาจริงๆ
อืม
เออใช่
แล้ว อ่ะทุกคนคิดว่ายังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนิ้วนิ้วแหวนแหวนกับความรัก
รู้สึกว่านิ้วโป้งเหมือนดาวพลูโตเลยอะ <laughs> อยู่ๆก็
เอ้า ทำไมอ่ะ
เออ
อยู่ๆมันก็กลายเป็นแบบว่าเออไม่ไม่ใช่นิ้วเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเรื่องแบบนิ้วนางข้างซ้ายอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออความหมายมันก็ความหมายมันก็ดูน่ารักดีอะไอ้ที่บอกว่าเป็นแบบเส้นเลือดแห่งความรักอะไรอย่างเงี้ยเออ
โดนเนรเทศ เออ จริงตอนแรกแบบไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นแบบตัวเชื่อมกับเออแบบเส้นเลือดใหญ่หรืออะไร
เออใช่
ไม่
อย่างงี้ที่
ใช่
คือจริงๆมันเป็นความเชื่อแต่คือจริงๆอ่ะมันมันไม่ใช่อ่ะ
เอาเอาเหรอโอเค
เออ
อืม
<laughs> แต่ว่าก็เพิ่งรู้เหมือนกันแต่ว่าอย่างที่พลอยบอกว่ารู้สึกว่านิ้วนางอ่ะมันเป็นนิ้วที่แบบไม่ค่อยได้ใช้กระทบอะไรเยอะก็รู้สึกเห็นด้วยเหมือนกันเพราะว่าอย่างนิ้วก้อยก็คือจะกระทบอะไรต่างๆเยอะ
อืม
อย่างเช่นนิ้วก้อยเท้า
อะไรเงี้ย เออ
เฮ้ย
กลับไปฟัง อี พี เก้าได้นะคะ <laughs> เอออะไรอย่างงี้หรือว่าแบบนิ้วกลางก็ดูแบบอยู่ตรงกลางไปเลยอะไรเงี้ยเออตอนเด็กๆก็คิดด้วยแหละว่าเออนิ้วนางมันมีประโยชน์อะไรวะอะไรเงี้ย
อืม
อืม
งี้เลยใช่
โอเค ก็สำหรับ อี พี สิบสี่จุดหนึ่ง เรื่องของนิ้วนางข้างซ้ายก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ต่อไปก็อย่าลืมฟัง อี พี สิบสี่จุดสอง ของ วี วัน นะคะ สามารถติดตามรายการ Wonderfool อัศจรรย์ความโง่ได้ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>